ห้าร้อยชาติ ปัญจภีรุกชาดก ชาดกว่าด้วยความสวัสดี ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภพระสูตรว่าด้วยการประเล้าประโลมของมารธิดาณอัชปาลและนิโครธะ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายประชุมกันในโรงธรรมพากันสนทนาถึงเรื่องที่พระศาสดาทรงขับไล่ธิดามารทั้งสามของพญาวสวัตดีมาร
พระศาสดาทรงปรีชายิ่งนัก สามารถขับไล่ธิดามารที่มาขัดขวางการบรรลุธรรมของพระองค์ได้
ข้าได้ยินว่าธิดามารจำแลงกายเป็นหญิงงามนับร้อยเลยเชียวนะ
พระศาสดาเสด็จเห็นภิกษุทั้งหลายกำลังสนทนากันจึงตรัสถามภิกษุนั้นว่าสนทนากันเรื่องอะไร เมื่อทรงทราบเรื่องที่สนทนากันพระองค์จึงตรัสกับภิกษุเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันการที่ไม่แลดูพวกมารธิดาของเราในบัดนี้ไม่น่าอัศจรรย์เลย แท้จริงในกาลก่อน เรากำลังแสวงหาพระโพธิญาณ แลดูแม้ซึ่งรูปทิพย์ที่พวกนางยักษินีพากันเนรมิตไว้ด้วยอำนาจกิเลสทั้งที่เรายังมีกิเลสดำเนินไปจนบรรลุถึงความเป็นมหาราชได้ พระศาสดาตรัสดังนี้แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีมีพระราชโอรสหนึ่งร้อยองค์พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระราชโอรสองค์เล็กสุด ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัยในครั้งนั้นพระราชาได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าหลายพระองค์เพื่อถวายภัตตาหารในพระราชวัง พระโพธิสัตว์ทรงกระทำหน้าที่ไวยาวัจกรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น วันหนึ่งพระโพธิสัตว์ทรงต้องการทราบว่าตนเองจะได้ครองราชสมบัติของพระราชบิดาหรือไม่จึงคิดจะเข้าไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าดู
พระปัจเจกพระพุทธเจ้าต้องบอกข้าได้แน่ว่าข้าจะได้ครองราชสมบัติหรือไม่
วันต่อมาเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมากันแล้ว หลังจากถวายภัตตาหารแล้วพระโพธิสัตว์จึงเข้าไปทูลถามพระปัจเจกพุทธเจ้า
ข้าแต่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์จะได้ครองราชสมบัติแผ่นดินนี้หรือไม่
ดูก่อนพระโอรส พระองค์จะไม่ได้ราชสมบัติในพระนครนี้ แต่จะได้ครองราชสมบัติในนครตักกศิลา
หม่อมฉันจะเดินทางไปยังนครตักกศิลาได้อย่างไรพระเจ้าข้า
ดูก่อนพระโอรส การเดินทางไปยังนครตักกศิลานั้น จะต้องฝ่าป่าดงดิบใหญ่ที่มีฝูงยักขินีคอยหน่วงเหนี่ยวเหล่าบุรุษผู้เดินทางอยู่ หากจะอ้อมดงนั้นไป จะเป็นทางไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ถ้าไปทางตรงก็จะเป็นทางเพียงห้าสิบโยชน์ เธอจงคุมสติไม่ให้ตกเป็นทาสของกิเลส หากทำได้เช่นนั้น ก็จะได้ราชสมบัติในนครนั้นในเจ็ดวันต่อจากนี้ไป
พระโพธิสัตว์รับโอวาทแล้วก็ขอให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายทำพระปริตรรับทรายเสกด้วยพระปริตรและทรายเสกด้วยพระปริตรจากนั้นจึงบังคมลาพระปัจเจกพุทธเจ้า พระราชบิดาและพระราชมารดาเสด็จไปยังนครตักกศิลา พระโพธิสัตว์พร้อมด้วยราชบุรุษห้าคนเดินทางผ่านป่าที่มีชื่อว่า อมนุสสกันดารก็พบฝูงยักษินีพากันเนรมิตกายนั่งคอยอยู่ ราชบุรุษผู้หนึ่งเป็นผู้ยึดติดในรูปเมื่อเห็นนางยักษินีจำแลงก็เกิดลุ่มหลงจนเดินรั้งท้ายขบวน
เหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะหนุ่มๆ เข้ามาพักเหนื่อยที่นี่ก่อนดีกว่าไหมจ๊ะ
โอ้โห หญิงผู้นี้ช่างงดงามนัก รูปร่างหน้าตาผิวพรรณถูกใจข้าจริงๆ
ท่านราชบุรุษ ทำไมท่านถึงเดินช้ารั้งท้ายขบวนเช่นนั้นเล่า
หม่อมฉันเจ็บเท้า ขอพักที่ศาลานั่นก่อนเถอะพระเจ้าข้า
หญิงที่เจ้าเห็นนั่นน่ะเป็นนางยักษ์ เจ้าอย่าได้หลงรูปของมันเลย
จะเป็นอย่างไรก็ช่างเถิด หม่อมฉันทนไม่ไหวแล้วพระเจ้าข้า
ตามใจเจ้าเถิด แล้วเจ้าจะรู้เอง
พระโพธิสัตว์ไม่อาจห้ามราชบุรุษผู้หลงไหลในรูปผู้นั้นได้จึงพาราชบุรุษอีกสี่คนที่เหลือเดินทางต่อไป ฝ่ายราชบุรุษผู้หลงไหลในรูปนั้นเมื่อมาถึงศาลาที่นางยักษ์จำแลงนั่งรออยู่ก็ถูกพวกนางยักษ์ทั้งหลายจับกินเป็นอาหารทันที
พี่มาแล้วจ้า ไหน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 มาให้พี่เชยชมหน่อยสิ
มาสิจ๊ะ เข้ามาใกล้ๆ น้องอาจจะได้จับกินได้ถนัด
นี่มันนางยักษ์นี่นา หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน ปล่อยปล่อยปล่อยข้านะ อย่ากินข้าเลยอ้าอ้าอย่ากินข้าเลย
อร่อยจริงๆ อร่อยมากเลยเนื้อมนุษย์เนี่ย มันช่างหอมหวานจริงๆ
เมื่อนางยักษ์กินราชบุรุษเป็นอาหารแล้วก็ไปเนรมิตศาลาดักอยู่ข้างหน้าอีกคราวนี้พวกมันจำแลงกายเป็นหญิงนั่งถือเครื่องดนตรีต่างๆขับร้องอยู่
นั่งฟังดนตรีในศาลาของข้าสิจ๊ะ ข้าจับขับร้องให้พวกท่านคลายเหนื่อยเลยล่ะ
ราชบุรุษผู้ที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีก็เกิดติดใจในเสียงนั้นทำให้เดินช้ารั้งท้ายขบวน
ท่านราชบุรุษ ทำไมท่านถึงเดินช้ารั้งท้ายขบวนเช่นนั้นเล่า
หม่อมฉันทนไม่ไหวแล้วเสียงดนตรีนั่นช่างไพเราะจับใจเหลือเกิน หม่อมฉันจะขอไปนั่งฟังดนตรีนะพระเจ้าค่ะ
ราชบุรุษผู้หลงไหลในเสียงเพลงไม่ฟังคำทัดทานของพระโพธิสัตว์เข้าไปยังศาลาที่นางยักษ์จำแลงขับร้องเพลงอยู่ เมื่อไปถึงก็ถูกนางยักษ์จับกินอีก
เพลงที่พวกเจ้าขับร้องนี่ ช่างไพเราะจับใจจริงๆ ฟังแล้วแทบไม่อยากฟังเสียงอื่นในโลกนี้เลย
จริงหรือจ๊ะพี่จ๋า ถ้าเช่นนั้นน่ะท่านก็ฟังเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายก็แล้วกัน <laughs>
นี่มันนางยักษ์นี่นะช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตายอ้า
ต่อมาราชบุรุษผู้หลงไหลในกลิ่นก็ถูกลวงจนต้องตกเป็นอาหารของนางยักษ์อีก
ไม่หอมไม่หอมแล้ว ช่วยด้วยนางยักษ์จะกินข้า
หอมไม่ใช่เหรอ <laughs> ข้าก็หอม <laughs> หอมเนื้อมนุษย์ของเจ้านี่แหละ <laughs>
พระโพธิสัตว์และราชบุรุษอีกสองคนที่เหลือเดินทางต่อไปข้างหน้าก็เจอนางยักษ์เนรมิตศาลาดักรออยู่ ในศาลานั้นเต็มไปด้วยอาหารมากมายราชบุรุษที่หลงในรสของอาหารเห็นอาหารนั้นแล้วก็นึกอยากลิ้มรสทำให้เดินช้ารั้งขบวน
อาหารน่ากินทั้งนั้นข้าไม่ไหวแล้วขอไปกินให้เต็มคราบก่อนละกัน
ท่านอย่าได้หลงกลนางยักษ์อาหารนั่นน่ะจะทำให้ท่านตายได้
ไม่สนแล้วอยากกินเหลือเกิน
ราชบุรุษผู้หลงในรสของอาหารแวะกินอาหารในศาลาของนางยักษ์ยังไม่ทันอิ่มก็ถูกนางยักษ์จับเป็นอาหาร
อืมอร่อยข้าหิวเหลือเกินได้กินอาหารอร่อยแบบนี้ถึงตายก็ยอม
งั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ
นางนางนางยักษ์ช่วยด้วยช่วยด้วยนางยักษ์จะกินข้า
พระโพธิสัตว์และราชบุรุษอีกหนึ่งคนที่เหลือเดินทางต่อไป ก็พบกับนางยักษ์ที่มาดักรออยู่อีก คราวนี้มันเนรมิตศาลาตกแต่งที่นอนดุจที่นอนทิพย์นั่งคอยอยู่
มามะหนุ่มๆที่นอนนุ่มๆเนี่ยรอพวกท่านอยู่นะ
ข้าพระองค์เดินต่อไปไม่ไหวแล้ว ขอนอนพักที่เตียงนุ่มๆนั่นหน่อยเถิดพระเจ้าค่ะ
ท่านอย่าไปเลยที่นอนนั่นน่ะนางยักษ์เนรมิตไว้ท่านอย่าได้หลงกลมันเลย
ราชบุรุษผู้นั้นเมื่อได้ฟังคำทัดทานของพระโพธิสัตว์เข้าไปยังศาลาแล้วนอนลงบนที่นอนที่นางยักษ์เนรมิตไว้ไม่ทันไรก็ต้องตกเป็นอาหารของนางยักษ์เช่นเดียวกับราชบุรุษสามคนก่อนหน้านี้ ราชบุรุษทั้งห้าที่ติดตามพระโพธิสัตว์ไปยังนครถูกนางยักษ์จับกินจนหมดเหลือเพียงพระโพธิสัตว์พระองค์เดียวเท่านั้นที่ไม่หลงกล นางยักษ์จึงเนรมิตกลายเป็นหญิงอ้างตนว่าเป็นภรรยาของพระโพธิสัตว์เดินตามพระองค์ไปตลอดทาง
แม่สาวน้อยชายหนุ่มที่เดินนำหน้านั่นน่ะเป็นอะไรกับเจ้าหรือ
นั่นน่ะสามีข้าเองละจ้า
นี่พ่อหนุ่มหญิงสาวผู้อ่อนแอเช่นนี้ยอมลำบากตามเจ้ามาในป่าทำไมเจ้าถึงไม่ดูแลนางบ้างเลยล่ะ
นางไม่ใช่ภรรยาหรอกนางเป็นนางยักษ์คนของเราห้าคนถูกนางจับกินไปหมดแล้ว
แหม ท่านพี่ช่างใจร้ายดูสิโกรธข้าจนหาว่าข้าเป็นยักษ์เป็นมารมันน่าน้อยใจจริงๆเลย
ผู้คนมากมายที่พบเห็นต่างก็ถามคำถามเช่นนี้ตลอดทางจนมาถึงพระนครตักกศิลาพระโพธิสัตว์เสด็จประทับนั่งณศาลาหลังหนึ่งด้วยเดชของพระองค์ทำให้นางยักษ์ไม่อาจเข้าไปด้วยได้จึงเนรมิตรูปเป็นนางฟ้ายืนอยู่ที่ประตูศาลา ขณะนั้นเองพระราชาผู้ครองนครตักกศิลาเสด็จผ่านมาพบเข้าก็เกิดหลงไหลในตัวนางยักษ์จำแลงจึงเสด็จเข้าไปหา น้องหญิงเจ้ามีคู่ครองแล้วหรือยัง
ชายที่อยู่ในศาลานั่นไงเพคะเป็นสามีของข้า
นางผู้นี้เป็นภรรยาของเจ้าหรือ
นั่นไม่ใช่ภรรยาหรอกมันเป็นนางยักษินีคนของข้าพเจ้าห้าคนน่ะถูกมันจับกินไปแล้ว
ถ้านางไม่มีเจ้าของเช่นนี้ย่อมตกเป็นของหลวง <laughs> เสร็จเราละคราวนี้ <laughs> พระราชานำนางยักษ์กลับวังและทรงสถาปนาเป็นมเหสี ต่อมานางยักษ์นั้นก็กลับไปชักชวนพรรคพวกยักษ์ของตนมาอยู่ในวังและจับพระราชาและมนุษย์ทั้งหลายกินเป็นอาหารไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์ทั้งหลายภายในวัง เมื่อยักษ์ทั้งหลายกินจนอิ่มแล้วก็กลับไปยังอมนุษย์กันดารของตนฝ่ายชาวเมืองเมื่อเห็นว่าพระราชาถูกจับกินไปแล้วก็มาอัญเชิญพระโพธิสัตว์และถวายราชสมบัติ เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชสมบัติแล้วจึงประกาศแก่ประชาชนทั้งหลาย
เราไม่ตกอยู่ในอำนาจของพวกล่ากษัตริย์เพราะความเพียรมั่นคงดำรงอยู่ในคำแนะนำของผู้ฉลาดและความไม่หวาดหวั่นต่อภัยและความสยดสยองสวัสดิภาพจากภัยอันใหญ่หลวงจึงมีแก่เรา
พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า เราตถาคตได้เป็นราชกุมารผู้ไปปกครองราชสมบัติในพระนครตักกศิลาในครั้งนั้นฉะนี้แหละ